2 นัด 13 ประตู ซอมเมอร์เซฟสุดชีวิต พาอินเตอร์เข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีก เป็นนัดรอบรองชนะเลิศที่สุดยอดสุดมันเป็นอย่างมากนะครับโหถ้าใครได้ดูเกมนี้ต้องบอกเลยว่ามันครบทุกรสชาติเป็นอย่างมาก ใครที่พลาดดูไปลองหาไฮไลท์ดูได้ครับ เกมนี้มันสนุกสุดมันจริงๆ โอ้โห เกมเล็กแรกว่ามันแล้วนะครับ ที่เสมอกันมา 3-3 แต่เกมนี้ครับก็เสมอ 3-3 เหมือนกันใน 90 นาทีครับ ซึ่งมันคล้ายๆกับเกมที่แล้วแหละครับ เกมที่แล้วเนี่ยทางฝั่งของอินเตอร์มิลานก็นำบาร์ซ่าไปก่อนนะครับ 2-0 แต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยนะฮะก็มาถูกตีเสมอได้ 2-2 อินเตอร์ยิงนำอีกครั้ง 3-2 และสุดท้ายเนี่ยบาร์เซโลนาก็ตีเสมอได้ 3-3 จากการทำเข้าตัวเองของยานซอมเมอร์ แต่โทษซอมเมอร์ไม่ได้ครับ ต้องชมราฟินยาว่ายิงโคตรสวย และบอลเนี่ยเด้งคานมาโดนหลังของยานซอมเมอร์เข้าไปครับ มาเกมนี้ครับอินเตอร์มิลานก็นำก่อน 2-0 เหมือนกันนะครับผม ลาตาโรมาร์ติเนสกับฮาคานชาวฮาโนรูครับทำกันไปคนละ 1 ประตูครับ แต่ครึ่งหลังมาเนี่ยโอ้โหเคราดมาตินเกมรับนี่ไม่เอาอะไรเลยครับ แต่วันนี้มี2แอสซิสต์ไปนะครับเอริกกาเซียกับอัลโมทำกันไปคนละ 1 ประตูจากการแอสซิสต์ของเคราดมาติน เพราะว่าอาริฮันโดบาลเด้เนี่ยแบ็กซ้ายตัวจริงแกเจ็บและก็ลงสนามไม่ได้นะแต่ความที่เปลี่ยนไปเนี่ยจากเกมที่แล้วครับคือเกมนี้บาซ่าครับพลิกกลับมานำได้ ซึ่งเหมือนจะจบแล้วครับราฟินญา ยิงจังหวะแรกด้วยซ้ายเนี่ย ไปติดบล็อกผู้เล่นของอินเตอร์ครับอีกทีหนึ่งยิงด้วยขวาครับก็เลยเสียบเสาเข้าไปลูกนี้ยานซอมเมอร์ได้แต่เหลียวมองไปสุดเสาไกลพุ่งเซฟไม่ไหวยิงอย่างดีครับเกมเนี่ยมันเหมือนจะจบอยู่แล้วเสียงเชียร์แฟนบาซ่าที่จูเซปเป้มาซ่านั้นโอ้โหแดงดังกระหึ่มกับแฟนอินเตอร์ซะอีกนะแต่ทันใดนั้นครับ กองหน้าที่พอเล่นกองหลังนิดหน่อยครับอย่าง อาแชบี้ครับแนวรับวัย37 ปีตัวเก่าของทีมเลยครับแกขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้ครับวิ่งดุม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 ขึ้นมาครับ และทางฝั่งของเดซรูมฟรีก็เห็นอยู่ครับปาดมาตรงกลางแล้วอาแชบี้ครับเข้ามาชาร์จเสียบเสาแรกเข้าไปโอ้โห เสียงดังลั่นเฮลั่นจูเซเป้มาซ่ารังเหย้าของอินเตอร์เลยครับอินเตอร์กลับมาโกงความตุยได้นะครับผมเสมอ 3-3 ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษกันออกไปนะครับและก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ดาวิเด ฟรัตเตซี่ครับก็สามารถยิงประตูชัยให้กับอินเตอร์มิลานได้สำเร็จในเกมนี้เนี่ยแกวิ่งเยอะจนหน้ามืดเลยทีเดียวครับต้องให้ทีมแพทย์มาดูเลยทีเดียวครับแต่จังหวะนี้ต้องชมมาคูสตูรามนะครับว่าโอ้โห แข็งแกร่งกระชากลากถูไปได้ครับแล้วก็ให้กับเมดิตาเรมีดาเตชาวอิหร่านนะครับแปะให้กับฟราเตซี่แล้วก็ยิงประตูชัยไปแต่คนที่ต้องชมอย่างมากคือยานซอมเมอร์ครับอันเนี้ยมันโยงไปหาแมนยูไนเต็ดได้เลยนะครับคืออินเตอร์มิลานเนี่ยนะฮะ หลอกขายโอนาน่าให้กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยไปประมาณ50ล้านยูโรแล้วเขาเอาเนี่ยเงินกำไรจากโอนาน่าครับ ไปซื้อยานซอมเมอร์เนี่ยมาจากไบเยิร์นมิวนิกอยู่ที่ประมาณ6ล้านยูโรเรียกว่ากำไรเต็มๆครับในตอนนั้นนะครับ โอ้โห และยานซอมเมอร์ครับเกมนี้เซฟจนแฟนๆบาร์เซโลนานั้นท้อเซฟจนนักเตะบาร์เซโลนานั้นท้อโอเคเลยครับว่าลามียามาลเนี่ยมีจังหวะแบบเล่นไม่ออกเลี้ยงติดนู่นนั่นแต่ก็มีจังหวะยิงสวยๆหลากหลายจังหวะแต่สุดท้ายท้ายสุดครับ แม้ว่าแกจะโดนยิงไป3ประตูแต่เกมนี้ครับยานซอมเมอร์เซฟไปถึง7ครั้งคว้ารางวัล Man of the Match ไปครองได้สำเร็จใช้คำว่าถ้าไม่มีซอมเมอร์ในเกมนี้อินเตอร์น่าจะแพ้ตกรอบไปแล้วนะครับเกมนี้เซฟมาสุดๆครับออกมาตัดบอลยิงมานู่นนี่นั่นความประสบการณ์ความเก๋าของยานซอมเมอร์วัย36ปีครับช่วยอินเตอร์มิลานนั้นสามารถเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จนะครับไปไล่ล่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่4ครับเพราะครั้งสุดท้ายที่พวกเขาได้เนี่ยตั้งแต่สมัยของโชเซ่มูรินโญ่ที่คว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อปี 2010 เลยครับผมตอนนี้เนี่ยระยะเวลานะครับมันผ่านเนิ่นนานกันมาเนี่ย15 ปีแล้วครับต้องมาดูว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยจะสามารถ ที่จะคว้าแชมป์สมัยที่4ได้หรือเปล่านะครับส่วนแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเข้าชิงมันก็ไม่นานมาเนี่ยนะครับผมว่าหลายคนคงจำกันได้ครับที่พวกเขาเนี่ยไปชิงกับ ทางฝั่งของ แมนซิตี้และพวกเขาก็แพ้ไปในเกมนั้นนะเรียกว่าน่าเสียดายแทนฝั่งของอินเตอร์มิลานมากครับในเกมนั้นเจอโรดรีนะครับยิงประตูชัยเข้าไปและสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยปีนั้นครับแชมป์ก็เป็นของแมนซิตี้ไปได้นะครับแต่ปีนี้อินเตอร์มิลานกลับมาแล้วครับมาไล่ล่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์สมัยที่4แต่เกมนี้ต้องชมยานซอมเมอร์ว่าสุดจัดเป็นอย่างมากสุดดราม่าสุดมันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ ซึ่งทางฝั่งของอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยมองว่าลูกจุดโทษที่อินเตอร์มิลานเนี่ยได้นะครับเปากูบาซี่เนี่ย เข้าถึงบอลก่อนลาโตโรมาร์ติเนสและคิดว่าลูกนี้ไม่ฟาวล์ผู้ตัดสินเป่าพลาดอินเตอร์มิลานไม่ควรได้จุดโทษจากจังหวะนี้ซึ่งเวนเกอร์เขาแสดงเห็นไว้ในรายการ beIN Sport ในระหว่างเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับคิดเห็นอย่างไรกับจังหวะนี้คิดว่าอินเตอร์ควรได้จุดโทษไหมก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันครับ